วิธีการติดนะครับ ก็ให้เพื่อนๆค่อยๆกดนะครับ มันคุยกันคนละเรื่องกันนะครับ มันก็หัวเราะมันก็รู้เรื่องกันนะผมสรุปเมากาวนะครับผม ลูกปืนตัวนี้นะครับจะทำหน้าที่เป็นไกด์นะครับ บังคับ ผมรับประกันได้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆดูซีรีส์นี้จนจบนะครับ จะมีแรงบันดาลใจในการทำงานบิวท์อินแล้วก็สามารถที่จะบิวท์อินได้ด้วยตัวเองแน่นอนนะครับ สวัสดีครับผมพบกับช่างโจ๊กลำปางนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราอยู่ในส่วนของงานบิวท์อินนะครับ ก็จะเป็นเตียงบิวท์อินแล้วก็ตู้เสื้อผ้าบิวท์อินหน้างานจริงนะครับผม สำหรับงานนี้นะครับเพื่อไม่ให้คลิปยาวเกินไปนะครับ ผมก็จะจัดทำเป็นซีรีส์แล้วก็แยกเป็น EP EP นะครับเพื่อให้เพื่อนๆได้กดติดตามกันนะครับก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดติดตามนะครับ เพื่อที่จะรับชมซีรีส์การทำเตียงแล้วก็ตู้เสื้อผ้าบิวท์อินนี้นะครับจนจบนะครับผมและสำหรับวัสดุที่ผมเลือกมาทำงานนี้นะครับ ก็เป็นไม้อัด MDF นะครับซึ่งเราจะปิดผิวลามิเนตนะครับผมเดี๋ยวเราเริ่มซีรีส์นี้นะครับด้วยการติดแผ่นลามิเนตลงบนไม้นะครับผมและที่สำคัญนะครับขาดไปไม่ได้เลยก็คือกาวยาง SB น้ำเงินนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะต้องตัดลามิเนตกันก่อนนะครับ ก็คือขนาดไม้นะครับ ตอนนี้ขนาด 60 นะครับผม กับตัวนี้นะครับ1เมตร23เซนนะครับ เราจะต้องตัดลามิเนตนะครับ ให้ใหญ่กว่าตัวแผ่นไม้นะครับ ทั้ง 4 ด้านนะครับผม อย่างน้อยๆเนี่ยประมาณ 1 เซนข้างละ 1 เซนนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราจะต้องวัดลามิเนตนะครับ แผ่นนี้นะครับ แผ่นลามิเนตตัวนี้ 122 ครึ่งนะครับ มันสั้นกว่าแผ่นไม้ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าเราจะใช้แค่ เมตร20เท่านั้นเองนะครับผมส่วนขนาดความกว้างนะครับ ตัวไม้ 60 เซนนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องตัดลามิเนตประมาณ 62 เซนนะครับ ผมจะใช้เป็นสิ่วนะครับผมหรือถ้าใครใช้เป็นมีดคัตเตอร์ก็ได้นะครับ ขอเป็นใบมีดแข็งๆหน่อยนะครับเวลากรีดนะครับ จะได้กรีดง่ายๆนะครับ ก็เราจะตัดนะครับ ด้านนี้เป็นด้านหน้านะครับ คือด้านที่มีลายนะครับ เราก็จะใช้วิธีการกรีดด้านที่มีลายเลยนะครับ เพราะว่ารอยมันจะสวยนะครับ ถ้าเรากรีดด้านหลังเนี่ย เวลาเราหักแล้วเนี่ยด้านหน้ามันจะทำให้ด้านหน้าเป็นรอยแตกนะครับผม ทีนี้การหักก็ สามารถหักได้เลยนะครับ โดยค่อยๆหักนะครับ ปึ๊บ ง่ายๆนะครับผมก็จะได้รอยตัด ที่สวยงามนะครับ แล้วก็รอยคมนะครับ ตัวแผ่นลามิเนตค่อนข้างคมนะครับ เพราะฉะนั้นต้องระวังบาดนะครับ บาดแล้วก็บางทีหักคา เสี้ยนต่ำนะครับผมเดี๋ยวเราติดแผ่นลามิเนตลงบนแผ่นไม้นะครับ ด้วยการใช้กาวยาง SB น้ำเงินนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ ให้เพื่อนๆทำความสะอาดชิ้นงานให้ดีก่อนนะครับ อย่าให้มีเศษฝุ่นหรือเศษไม้นะครับ เพราะมันจะทำให้การติดลามิเนตนั้นติดไม่ค่อยสนิทนะครับ หรือว่าถ้ามีเศษไม้นะครับเล็กๆ มันจะทำให้แผ่นลามิเนตของเราแตกได้นะครับคราบน้ำมันหรือว่า คราบสกปรกนะครับ ผมให้ใช้ทินเนอร์เช็ดออกนะครับ วิธีการติดลามิเนตนะครับ เราจะต้องทากาวลงบนชิ้นงานทั้ง 2 ชิ้นนะครับ คือทั้งแผ่นลามิเนตแล้วก็ตัวไม้นะครับ โดยที่เราจะทากาวลงบนแผ่นลามิเนตก่อนนะครับ เพราะว่าตัวลามิเนตจะแห้งช้ากว่านะครับ ตัวไม้จะแห้งเร็วกว่า เพราะว่าตัวไม้มันจะดูดซึมซับกาวได้นะครับ และอีกหนึ่งสาเหตุนะครับ ถ้าเราทากาวลงบนแผ่นไม้ก่อนนะครับ พอเวลาเราจะทาลงที่ลามิเนตนะครับ มันไม่มีโต๊ะวางนะครับ ในกรณีที่เรามีพื้นที่ทำงานจำกัดนะครับ หรือไม่มีโต๊ะทำงานนะครับ ถ้าเราทาปั๊บเนี่ย เราจะเอาลามิเนตมาวางทับมันก็ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราจึงต้องทาที่ลามิเนตก่อนนะครับผม สำหรับกาวยางนะครับก็มีหลายยี่ห้อด้วยกันนะครับ แต่ผมมักจะเลือกใช้เป็นกาวยาง SB สีน้ำเงินนะครับตัวนี้นะครับ เพราะว่ากาวยางตัวนี้นะครับผ่านมอก.นะครับ ได้รับการทดสอบแล้วในเรื่องของปริมาตรเนื้อกาวนะครับ ความยืดหยุ่นนะครับ แล้วก็แรงยึดเกาะที่เป็นอย่างดีนะครับ อุปกรณ์ที่เราจะใช้ปาดกาวก็คือเศษลามิเนตของเรานะครับ ตัดด้านนี้ให้ตรงนะครับ แล้วก็ทำการทำเป็นหวีนะครับ ผมให้เป็นร่อง ให้เพื่อนๆเทกาวยางลงไปบริเวณงานนะครับ ตรงกลางเลยนะครับ แล้วก็ทำการปาด เนื้อกาวนะครับ ให้ มาด้านข้างนะครับผม บริเวณที่มักจะเป็นจุดอ่อนของชิ้นงานในการติดลามิเนตนะครับ ผมมันจะลอกง่ายที่สุดเลยก็คือบริเวณด้านข้างนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเน้นด้านข้างให้เต็มนะครับ ก็ให้ปาดมาที่ด้านข้างนะครับ ผมให้เต็มนะครับ เนื้อกาวตัวนี้ค่อนข้างที่จะละเอียดนะครับ แล้วก็ปาดง่ายนะครับ ยิ่งคุณภาพกาวดีนะครับ เราก็จะปาดง่ายเรียบเนียนนะครับ มันก็ส่งผลนะครับให้ ชิ้นงานของเราเวลาติดลงไปแล้วก็ ดูเรียบนะครับ ไม่เป็นคลื่นน้ำนะครับผม โอเคครับผมเราก็ทิ้งไว้ให้แห้งประมาณสัก 5 นาทีนะครับ แล้วก็มาปาดตัวไม้ต่อนะครับ ต้องเทให้พอดีพอดีนะครับ อย่าไปเทเยอะเกินนะครับผมถ้าไม่พอเดี๋ยวเติมได้นะครับ เพราะว่าถ้าเหลือนั้น มันคุณภาพกาวมันจะลดลงครับ จะไปใส่ลงไปในกระป๋องเหมือนเดิมก็ไม่ดีนะครับ ทิ้งไว้ ประมาณ 5 นาทีเหมือนกันนะครับสำหรับกาวยาง SB นะครับ ก็ผลิตตัวสีน้ำเงินตัวนี้นะครับ เป็นสูตรไร้กลิ่นฉุนนะครับ ก็กลิ่นค่อนข้างที่จะเบาบางมากๆครับ ลดอาการแสบจมูกนะครับ แสบตานะครับ วิงเวียนศีรษะนะครับผมขณะทำงานได้นะครับ ถ้าเราใช้กาวที่กลิ่นแรงนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการทำงานในพื้นที่อับนะครับ โดยส่วนใหญ่นะครับ งานบิวอินนะครับ จะทำงานในห้องในพื้นที่อับนะครับ ในบ้านนะครับ ในโรงพยาบาลในคอนโดนะครับ เคยไปทำงานในห้างนะครับผม พื้นที่ปิดทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ติดลามิเนตกัน เปิดประตูเข้าไปนี่เจอลูกน้องนั่งดึงดาวเลยครับผมกลิ่นนี่ตีหน้าหงายท้องออกมาเลยนะครับผมสูตรนี้นะครับจะช่วยได้นะครับ ในกรณีที่เราทำงานในพื้นที่ปิดนะครับผม ตอนนี้กาวก็แห้งแล้วนะครับ พร้อมที่จะติดแล้วนะครับ ลองเช็คงานดูอีกทีนะครับ ว่ามีเศษฝุ่นเศษไม้ติดอยู่หรือเปล่านะครับ ให้เอาออกนะครับ จะเห็นได้ว่ากาวค่อนข้างเรียบเนียนดีนะครับ ผมสำหรับกาวตัวนี้นะครับ ทาง่ายนะครับ ค่อนข้างที่จะลื่นนะครับ ปาดง่ายมากๆนะครับ บริเวณตรงขอบนะครับ ให้เพื่อนๆเน้นให้ดีนะครับ เพราะว่าตรงนี้จะเป็นจุดอ่อนนะครับ ถ้าลอกมันจะลอกจากตรงขอบนี้ก่อนนะครับโอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูวิธีการติดลามิเนตนะครับ ก็เป็นชิ้นงานที่ไม่ใหญ่มาก เราก็สามารถที่จะติดคนเดียวได้นะครับ แต่ถ้าชิ้นใหญ่นะครับ ให้ผู้ช่วยมาช่วยจะดีกว่านะ เพราะว่ามันมีโอกาสเสียหายได้นะครับ ราคามันค่อนข้างแพงนะครับ ไม้ก็500แผ่นลามิเนตก็ 700-800นะครับผมสองอย่างก็1,000 กว่าบาทนะครับ ถ้าปิด2หน้าก็ 2,000 ประมาณนี้นะครับ มันก็ทำให้เราเสียค่าใช้จ่ายไปนะครับ ผมก็ให้ผู้ช่วยมาช่วยดีกว่านะครับ แต่สำหรับชิ้นนี้นะเป็นชิ้นเล็กนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราจะติดคนเดียวนะครับ โดยเราจะมีวิธีการติดนะครับ ก็ให้เพื่อนๆไปหาไม้นะครับ ผม หรือว่าอะไรก็ได้เศษไม้หรือว่าอะไรก็ได้นะครับ ผมทำความสะอาดให้ดีนะครับ มาวางเรียงไว้นะครับ มาวางไว้นะครับรองไว้เพื่อไม่ให้ ตัวลามิเนตติดกับ ตัว ชิ้นไม้นี้นะครับผมโดยวิธีการติดนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเอาลามิเนตวางเลยนะครับเมื่อสักครู่นี้ที่เราตัดลามิเนตนะครับ เราตัดใหญ่กว่าข้างละ1เซนนะครับผมเราก็จะต้องเว้นข้างซ้าย1เซนข้างขวา1เซนนะครับ ให้มันกว้างกว่าออกไปนะครับ เราต้องแบ่งตรงนี้นะครับ ให้เกินออกมานิดนึงนะครับ ด้านนี้ก็ให้เกินออกมานิดนึงนะครับ แล้วก็ด้านฝั่งนู้นเกินออกไป แล้วก็กดตรงนี้นะครับ ค่อยๆกดเอาแค่นี้นะครับ ไม่ต้องกดเยอะนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ให้เพื่อนๆค่อยๆ ลองเช็คดูว่ามันตรงไหมนะครับ แนวสองฝั่งเนี่ยต้องเกินขอบไม้ออกไปนะครับ เพื่อให้เราเลาะขอบที่หลังได้นะครับ วิธีการติดนะครับ ก็ให้เพื่อนๆค่อยๆกดนะครับ กดไล่มาทีละนิดนะครับ แล้วก็ขยับไม้นะครับ กดไปนะครับ ไล่ไปนะครับ ใจเย็นๆนะครับผม เพราะว่าถ้าติดแล้วมันเอาออกยากนะครับ เราก็เอาไม้ตัวนี้ออก นะครับ กดไป ยิ่งชิ้นใหญ่มันยิ่งทำงานยากนะครับ ยิ่งติดยากเพราะฉะนั้น ชิ้นใหญ่จะต้องมีคนช่วยนะครับ ทีนี้ก็ โอเคตามแนวดีนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก็ทำการ โดยที่เราจะใช้ผ้านะครับทำการ กด นะครับ ต้องระวังให้ดีนะครับ เพราะว่าผ้ามันจะไปเกี่ยวกับมุมนี้ แล้วก็ดึงแล้วจะหักได้นะครับ ต้องค่อยๆใจเย็นๆนะครับ ดูให้ดีนะครับ ค่อยๆดูให้ดีนะครับว่า มันเป็นคลื่นน้ำตรงไหนบ้างก็ให้เรากดลงไปนะครับ ส่วนมากแล้วนะครับที่เป็นคลื่นนะครับจะเป็นสีขาวนะครับผมแล้วก็ถ้าแผ่นบางเนี่ยมันจะเกิดคลื่นได้ง่าย เวลาเราส่องไปเนี่ยมันจะเป็นคลื่นน้ำเลยนะครับผมเพราะฉะนั้น เราซื้อแผ่นลามิเนตก็มีผลเหมือนกันนะเลือกที่มันหนาหน่อยนะครับผมถ้าสีขาวเนี่ยติดค่อนข้างยากนะครับกาวตรงนี้นะครับที่เปื้อนนะครับเราสามารถใช้ทินเนอร์ชุบผ้าชุบทินเนอร์นะครับเช็ดได้นะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับทีนี้เราจะเห็นว่า ตัวขอบทั้งสองฝั่งนี้นะครับมันเกินไม้ออกมานะครับเราจะต้องทำการเลาะ ลามิเนตออกให้เสมอกับไม้นะครับเดี๋ยวเราจะทำการเลาะขอบนี้ด้วย trimmer นะครับ trimmer นะครับผมที่เขาเรียกว่า trimmer หน้าตามันจะคล้ายๆกับตัวเราเตอร์แต่ว่าจะมีลักษณะ เด่นก็คือมันจะเล็กกว่านะครับใช้งานได้คล่องตัวกว่านะครับซอกแซกได้ดีกว่านะครับผมจะต้องใช้ดอกกัดตรงนะครับ เป็นดอกกัดตรงที่มีลูกปืนนะครับเขาก็จะเรียกกันว่าดอกกัดตรงปลายลูกปืนนะครับลูกปืนตัวนี้นะครับจะทำหน้าที่เป็นไกด์นะครับบังคับนะครับให้ตัวใบมีดนั้นกัดกิน ไปตามขอบนะครับขอบของตัวไม้นะครับผม ใส่ลงไปที่แกน ตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ทำการ ขันล็อกนะครับผม อย่าลืมล็อกแกนด้วยนะ ขันล็อกก็คือขันไปทางขวา กึ๊บนะครับผมโอเคไม่ต้องแน่นมากนะครับไม่ต้องแน่นมาก ผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ผมเรียกเป็น จิกแล้วกันนะ <laughs> ใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะครับผม โดยที่นะครับตั้งนะครับตัวนี้นะครับมันจะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะครับ นี่นะฮะเลื่อนเอาว่าจะให้ดอกเนี้ย ต่ำลงมาเท่าไหร่นะครับผม วิธีการก็คือตั้งจากขอบไม้นะครับให้ลูกปืนนะครับวิ่งอยู่บริเวณ อยู่ตรงกลางไม้นี่ก็ได้นะครับ ก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับลูกปืนอยู่ตรงกลางไม้นะครับ เวลาเราเดินเครื่องนะครับก็จะ เดิน ลูกปืนก็จะวิ่งเป็นไกด์วิ่งไปแบบนี้นะครับ โอเคครับผมสำหรับการติดลามิเนตก็เรียบร้อยนะครับสำหรับชิ้นส่วนนี้นะครับเป็นชิ้นส่วนที่เราจะนำไปทำลิ้นชักนะครับแต่บางชิ้นส่วนนะครับมันไม่สามารถติดลามิเนตได้เลยนะครับ มันจะต้องประกอบเป็นชิ้นงานนะครับ แล้วก็นำไปติดตั้งหน้างานนะครับ ถึงจะทากาวแล้วก็ติดลามิเนตได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับอย่าลืมนะครับกาวยาง SB นะครับตัวนี้สูตรไร้กลิ่นฉุนนะครับ ลดอาการแสบจมูก ลดอาการแสบตานะครับ วิงเวียนศีรษะนะครับ ผมรับรองนะครับ ตัวนี้ไม่มีดึงดาวแน่นอนนะครับสำหรับกาวยาง SB นะครับ ถ้าใครต้องการที่จะนำไปใช้งานนะครับ ก็สามารถที่จะสั่งได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้นะครับ ผมก็เอาลิงก์ไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะครับผมและที่สำคัญนะครับฝากเพื่อนๆช่วยกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ช่องช่างโจ๊กลำปางนะครับ เพื่อที่จะรับชม EP ต่อๆไปของซีรีส์การทำงานบิวอินเตียงแล้วก็ตู้เสื้อผ้าซีรีส์นี้นะครับ ผมรับประกันได้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆดูซีรีส์นี้จนจบนะครับ จะมีแรงบันดาลใจในการทำงานบิวอินแล้วก็สามารถที่จะบิวอินได้ด้วยตัวเองแน่นอนนะครับ เพราะว่าผมจะบอกทุกสิ่งทุกอย่างทุกขั้นตอนอย่างละเอียดนะครับ อะไรที่ช่างไม่เคยบอกผมก็จะบอกทั้งหมดนะครับผมและสำหรับ EP นี้นะครับ ต้องขอบคุณกาวยาง SB น้ำเงินนะครับ ผู้สนับสนุน EP นี้อย่างเป็นทางการนะครับผมเพราะถ้าจะสนับสนุนทั้งซีรีส์ก็จะเป็นเรื่องที่ดีงามมากเลยนะครับผม <laughs> ขอบคุณล่วงหน้าไว้ก่อนเลยนะครับผม <laughs> กลิ่นค่อนข้างเบาบางนะครับ เป็นไปไม่ได้นะครับที่จะไม่มีกลิ่นเลยนะครับ แต่ว่าตัวนี้เบาบางมากที่สุดเท่าที่ผมเคยใช้กาวยางมาแล้วนะครับผมช่วยได้เยอะช่วยได้เยอะจริงๆนะครับ รับประกันได้นะครับ ไม่มีดึงดาวนะครับ เคยทำงาน เคยใช้กาวยางยี่ห้ออื่นนะครับกลิ่นค่อนข้างแรงนะครับผม ทำงานไปลูกน้องก็นั่งคุยกันไป มันคุยกันคนละเรื่องกันนะครับ มันก็หัวเราะมันก็รู้เรื่องกันนะผมก็ไม่เข้าใจงงเหมือนกันนะครับผมสรุปคือวันนั้นก็คือเมากาวนะครับผม เรียบร้อยนะครับ นั่งดึงดาวกัน 3-4 คนในห้อง <laughs> โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ บ๊ายบาย
ผมสนับสนุนให้เพื่อนๆนะครับทำงานด้วยตัวเองนะครับเป็นการประหยัดงบประมาณนะครับเพื่อนๆทำงานอย่างสนุกนะครับก็ที่สำคัญนะครับต้องคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นหลักนะครับผม